เช็คอาการกรดไหลย้อนพร้อมแนะนำตัวช่วยที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับกรดไหลย้อนให้ดีขึ้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ เราลองมาเช็คอาการกันนะคะ ว่าตอนนี้เราอ่ะเป็นกรดไหลย้อนแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าเรามีอาการเริ่มเป็นกรดไหลย้อนบ้างหรือเปล่านะคะ อาการแรกนะคะก็คือมีอาการแสบร้อนกลางอกเนาะอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราทานอาหารมื้อหนักๆหรือว่าทานบุฟเฟ่ต์นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือมีอาการเรอเปรี้ยวหรือว่ามีความรู้สึกขมอยู่ที่คอนะคะ เกิดเนื่องจากกรดเนี่ยไหลย้อนขึ้นมาที่ช่องปากนะคะ อย่างที่สามนะคะมีอาการไอเรื้อรังนะคะ ไอแต่ว่าไม่ได้เป็นหวัดนะคะ ไอจนเสียงแหบเนื่องจากว่ากรดนะคะมาทำลายกล่องเสียงนะคะ อย่างที่สี่นะคะมีเสมหะที่คอหรือว่าเจ็บคอเรื้อรังนะคะ โดยที่เราไม่ได้มีอาการหวัดอย่างอื่นนะคะ อย่างที่ห้านะคะ ถ้าหากว่ากรดเนี่ยไหลขึ้นมาถึงโพรงไซนัสนะคะ เราก็อาจจะมีอาการของไซนัสได้นะคะ ก็คือปวดบริเวณโพรงไซนัสตรงนี้นะคะ อย่างที่หกนะคะ มีอาการจุกที่คอเนาะเหมือนมีก้อนอะไรติดอยู่ที่คอนะคะ ที่เจ็ดนะคะ หลังกินข้าวบางคนก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อย่างที่แปดบางคนจะมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ สุดท้ายเนี่ยบางคนก็จะมีอาการเวียนหัวปวดหัวนะคะ แต่ว่ากินยาแก้ปวดหัวเวียนหัวแล้วไม่หายนะคะ เราก็ลองมาสังเกตนะคะ ว่าเรามีอาการของกรดไหลย้อนอย่างอื่นอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องไปรักษาที่กรดไหลย้อนนะคะ หากใครเช็คแล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนนะคะ แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรหรือว่าไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อรับยาในการรักษานะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้นะคะโบเริ่มมีอาการของกรดไหลย้อนกลับมานะ ตอนเช้าอะค่ะ จริงๆอะก็ทานยารักษาอยู่นะคะ แต่ว่ายาเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าไปรักษาได้เร็วทันทีเนาะ แต่ว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยหนักๆก็คือตอนเช้าตื่นมาจะเหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่คอนะคะ ก็เลยลองมองหาหมอนที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะคะ ก็ไปเจอหมอนแบรนด์โชวานะคะ หมอนตัวนี้ค่ะ พอเราลองเอาไปนอนแล้วเนี่ยมันช่วยให้ตื่นเช้ามาไม่มีอาการจุกอยู่ที่คอได้นะคะ วันนี้นะคะโบเลยอยากมาแนะนำตัวหมอนนี้ให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะ หากว่าใครเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยลองซื้อเอาไปใช้รับรองว่ามันคุ้มมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวหมอนนะคะสามารถปรับรูปแบบได้ถึง สิบห้า รูปแบบนะคะ หากว่าเรากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะนั่งพักนั่งพิงได้เนาะ เพราะว่าปกติถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเราก็ห้ามนอนทันทีนะคะ ตัวหมอนเนี้ยสามารถปรับให้เรานั่ง สามารถนั่งทำงาน นั่งพักผ่อน นั่งอ่านหนังสือ นั่งเล่นมือถือได้นะคะ ในเซตนี้มีหมอนมาให้ถึง สี่ ชิ้น ในหมอนเป็นวัสดุ Hyper Memory และ Microfiber นะคะ ปลอกหมอน AirTech หมอนปรับใช้งานได้ถึง สิบห้า รูปแบบ ปรับระดับองศาการนอนได้ให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคน ลดอาการกรดไหลย้อน บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกจากกรดไหลย้อนได้นะคะ ทำให้หลับสบายตลอดคืน และนอกจากจะเหมาะกับกรดไหลย้อนแล้วยังเหมาะกับคนที่นอนกรน คนที่มีอาการปวดคอปวดหลัง และมีที่รองขาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปที่ขาได้ดี และยังใช้เวลานั่งพักผ่อน นั่งเล่นมือถือ นั่งอ่านหนังสือ ให้ร่างกายเราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุดนะคะ หากใครสนใจใช้หมอนแบบโบ สามารถกดสั่งซื้อล่างนี้ได้เลยนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ